เมื่อเข้าไปที่ LINE แล้วนะครับ เมื่อเข้าไปที่ LINE แล้วนะครับ เดี๋ยวสะท้อนหน้าจอนะครับ นี่เป็น อยู่ใน iPad นะครับ สมมุติถ้านักเรียน เรียนผ่าน iPad นะครับ เมื่อครูก๊อปส่งมา ที่ LINE แล้วนะครับ ก็จะเห็นลิงก์ตัวนี้แล้วก็นักเรียนสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะถามให้เปิดผ่าน Google Meet นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ต้องโหลดแอป Google Meet ไว้ใน อุปกรณ์ มือถือหรือว่า iPad นะครับ เมื่อกด Open แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับที่นักเรียนจะ เข้านะครับ ก็ให้นักเรียนกดจอยนะครับ อันนี้ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ เมื่อนักเรียน นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ เป็นห้องเรียนแบบนี้นะครับ นะนักเรียนก็จะสามารถปรับแต่งอะไรได้นะครับ สามารถปรับแต่งฟิลเตอร์ต่างๆได้นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นของคุณครูนะครับ คราวนี้ลองมาดูใน หน้าจอของ คุณครูนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของนักเรียนนะครับ ที่เปิด Meet อยู่ นะ ถ้าเข้ามาหลายคนก็จะเห็นหลายคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของคุณครูนะครับ เปรียบเทียบ โอเคนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน้าของคุณครูนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น มือถือของนักเรียนนะครับ หรือ iPad ของนักเรียนนะครับ ที่เปิดอยู่ นะ คุณครูก็สามารถปรับแต่งนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย3จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยน Layout นะครับ อันนี้นะครับด้านล่าง tile ก็คือการเรียงของ จำนวนนักเรียนที่จะปรากฏใน1หน้าจอนะครับ ซึ่ง ใน Google Meet สามารถแสดงหน้าจอนักเรียนได้ทั้งหมด 49 คนนะครับ นะที่ใครที่ออนไลน์อยู่นะครับ มันก็จะเรียงนะครับทั้งหมด 49 คนในหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด ไม่เห็นหน้านักเรียนก็สามารถเข้ามาดูที่ตัวคนนะครับ จะเป็นไอคอนตัวคนนะครับ อันนี้นะครับก็ดูใครที่ออนไลน์อยู่นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะครับ ซึ่งก็จะมีอันนี้คือไมโครโฟนนะครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับ การยกมือนะครับ สมมติในกรณีที่ มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของหน้าจอก็คือนักเรียนนะครับ สมมติเขาจะยกมือนะครับ ก็สามารถกด ไอคอนยกมือได้นะครับ แล้วก็จะมี สามารถ share screen นะครับ มี อันนี้เป็น show caption นะครับ มี activity นี่คุณครูก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ช่องแชทนะครับ ช่องแชทก็จะเป็นรูปกล่องข้อความด้านขวาล่างนะครับ นี่นะครับ ปิด ยกมือไว้ก่อน อันนี้เป็นช่องแชทนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนส่งข้อความมานะครับ สมมติด้านขวานะครับ เด็กจะส่ง message มานะครับ สวัสดีครับ นักเรียนส่งมานะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้คุณครูก็สามารถดู ข้อความที่นักเรียนส่งมานะครับ นะถ้านักเรียนไม่สะดวกเปิดไมค์นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือหลักๆนะครับ ที่เราใช้ในการ จัด Google Meet นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ share screen นะครับ การ share screen ของคุณครูนะครับ ซึ่งคุณครูก็สามารถใช้ไวท์บอร์ดในนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ Jamboard นะครับ Jamboard สามารถ ทำไวท์บอร์ดในนี้ได้นะครับ เมื่อคุณครูแชร์นะครับนักเรียนนะครับ ก็สามารถดู หน้าจอได้นะครับ นะอันนี้มันโชว์ขึ้นมาใน Message นะครับ นักเรียนก็สามารถดู ตรงนี้ประกอบได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ทันใจนะครับ นะ ฉะนั้นนะครับที่ basic ที่สุดก็คือการ share screen ผ่าน PowerPoint นะครับ สมมุติว่าคุณครูเปิด PowerPoint นะครับ เปิด PowerPoint ใน โน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าจะเต็มหน้าจอนะครับ ก็ กด Full Screen นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ Meet อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วลูกศรชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ เราจะ ใช้แบบทั้งหน้าจอเลยก็ได้นะครับ นะถ้าอยากเห็นเต็มหน้าจอนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เปิด เข้าไป มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ มีคำแนะนำนะครับ ถ้าไม่อยากแชร์นะครับ ก็หยุดนำเสนอ ถ้าจะใช้ต่อก็ไม่สนใจกดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สไลด์นะครับ สมมุติว่า ครูเข้าไปในสไลด์นะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอของนักเรียนนะครับ ด้านขวา เมื่อครูเปิดสไลด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่นักเรียนดูนะครับใน iPad อยู่ด้านขวานะ ด้านขวานะครับ คุณครูก็สามารถ สอนผ่านสไลด์ แล้วก็ สามารถคลิกนะครับ ถ้าเป็นเมาส์นะครับ หรือใครมีเมาส์ปากกาก็เขียนได้นะครับ หรือถ้าใครทำสไลด์เป็นตัวอักษรมีเอฟเฟกต์ไว้นะครับ
Track 1. Conversation 1. Pat and Zoe.
อันนี้ก็สามารถเปิดเสียงได้นะครับ
Maths was the worst for me.
Why is that?
Well, I just couldn't pay attention in class. I never really understood a word the teacher said.
Track 2.
So while he was talking, I just kind of stopped.
Conversation 2.
อันนี้ก็
Track 1. Track
ถ้าใส่เอฟเฟกต์ไว้นะครับ คลิกคำต่อไปมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ถ้าใครทำสไลด์ไว้นะครับ ที่เป็นแบบ ใส่เป็นพิมพ์ข้อความไว้นะครับ ก็ กดเมาส์มันก็เลื่อนได้เลยนะครับ อันนี้หรือเปิดไฟล์เสียงนะครับ
Track 1.
Conversation 1. Pat and Zoe.
Maths was the worst for me.
Why is that?
Well, I just couldn't pay attention in class. I never really understood a word the teacher said. So while he was talking, I just kind of stopped listening. I remember he used to bang the table and shout, "Patrick Stringer, what was the last thing I said?"
That happened to me too. I remember looking out the window for most
นะครับ สำหรับในกรณีที่คุณครูอยากจะ แชร์ หน้าจอนะครับแล้วก็ ให้ตัวเองเห็นหน้านักเรียนที่เรียนออนไลน์ไปด้วยนะครับก็สามารถ ดูที่PowerPoint นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า PowerPoint นะครับซึ่งในแถบเมนูด้านบนนะครับก็จะ มี อยู่ด้วยกันก็คือหน้าไฟล์ Home Insert Draw Design Transition Animation แล้วก็มาดูที่ Slide Show นะครับถ้าคุณครูท่านใดใช้เมนูภาษาไทยก็จะ น่าจะเป็นคำว่า Slide Show นะครับหรือสไลด์ภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ให้ดูเมนูที่4นะครับก็คือ Set up Slide Show นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน สไลด์ สื่อการสอนที่เราจะใช้สอนนะครับเราไม่อยากให้มันเป็นเต็มหน้าจอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากด ตรงนี้นะครับถ้าเต็มหน้าจอนะครับ มันก็จะ เอาใหม่นะครับ ปกติค่า default มันจะกำหนดให้เป็น full screen นะครับ ถ้าปกติเราเวลาเปิดมันก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้ นะครับ เราก็จะมองไม่เห็น นะ ไม่เห็นหน้านักเรียนนะครับ งั้นให้ออกนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Slide Show แล้วก็ Set up Slide Show นะครับ ให้ดูที่3เมนูตัวนี้นะครับ Show Type นะครับประเภทของการแสดงนะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับก็ค่าปกติของมันนะครับ ให้มาเลือกอันที่2นะครับก็คือ เป็นหน้าต่างวงเล็บ Windows นะครับ อันนี้นะครับเลือกตัวนี้ นะแล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วนะครับพอลองมาเล่นดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้มันก็จะมีขอบหน้าต่างนะครับเราสามารถ ย่อโดยการกดที่แถบด้านบนนะครับ นะเมื่อกี้มันเต็มอยู่อย่างนี้นะครับเอาเมาส์มาชี้ที่ด้านบนนะครับ ลากออกมานะครับ คราวนี้เราก็จะ สามารถดูสไลด์แล้วก็ดูหน้านักเรียนนะครับที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้ นะ อันนี้ นะครับ ข้างล่างก็คือคุณครูนะครับ ข้างบนก็เป็นนักเรียนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ ดูแถบเมนูนะครับ สามารถกดเลื่อนสไลด์ได้นะครับ แบบนี้นะครับ
Track 1.
ถ้าเราเปิดเสียงนะครับ
Conversation 1.
เราก็อาจจะ ต้อง
Pat and Zoe.
ถ้าใครมีไมค์นะครับ ก็เปิดลำโพง
Maths was the worst for me.
นะครับแล้วก็
Why is that?
เอาไมค์ไปจ่อนะ ครับ
Well, I just couldn't pay attention in class. I never really understood a word the teacher said. So while he was talking, I just kind of stopped listening. I remember he used to bang the table and shout, "Patrick Stringer, what was the last thing I said?"
That happened to me too. I remember looking out the window for most of a French lesson once. Then the class became silent and everyone was staring at me, and the teacher.
อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ ก็เป็นคลิปเสียงที่อยู่ใน PowerPoint นะครับ คุณครูก็สามารถ insert ไฟล์เสียงลงไปได้นะครับ
Track
นะครับ ก็ สามารถเลื่อน
Track 1. Track.
สไลด์ได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็คลิกขวานะครับ ถ้าสอนเสร็จก็ปิดได้เลยนะครับ End Show นะหรือจบการนำเสนอนะครับ ถ้าเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ จบการนำเสนอตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าโปรแกรม Windows นะครับ อันนี้ในกรณีที่จะเปิดผ่าน PowerPoint ในคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราดู part ต่อไปนะครับ